ผมนอกใจแฟนและโดนจับได้คาเตียงเลย
พี่บอส นี่เราคบกันมาตั้ง7 ปีอะพี่กล้านอกใจหนูขนาดนี้เลยเหรอ
ที่รัก อีนั่นมันอ่อยพี่เองอะพี่ดื่มมากไปหน่อยพี่ก็เลยเผลอตัวแต่คนที่พี่รักมากที่สุดคือที่รักนะขอร้องเลย จะตบพี่ก็ได้จะตีพี่ก็ได้ขอร้องอย่าทิ้งพี่ไปนะได้หน้านะ ตั้งแต่นั้นมาผมก็เริ่มทำดีกับเธอเป็น2 เท่า ใช่นั่งตรงนี้แหละ ว้าว เซอร์ไพรส์ชอบไหมคะที่รักวู <laughs> สวยไหม
พี่ไปทำอะไรลับหลังหนูมาอีกแล้วใช่ไหม
โอ้ย เมื่อไหร่จะลืมเรื่องวันนั้นสักทีอ่ะก็บอกแล้วพี่ไม่ได้ตั้งใจอีกอย่างวันนี้มันครบรอบ7 ปีของเรานะ
หนูเหนื่อยอะ กลับก่อนนะ
เอ้า ไดน่าผมก็แค่ทำผิดในเรื่องที่ผู้ชายทุกคนเขาทำกันแค่นั้นเอง เอาที่รักกลับมาเหรอคะ
พี่บอสมัวแต่คุยกับใครเนี่ย
อ๋อเปล่านะพี่แค่เล่น เกมอ่ะ ทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้ไปได้นะ
ฉันเองก็ไม่อยากเป็นแบบนี้
ที่รัก ดูรูปคู่แล้วสิน่ารักไหม
แต่ก็เก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่ อย่าลืมบล็อกผู้หญิงให้หมดด้วยนะ
ไหนตกลงกันแล้วไงว่าออกมาข้างนอกจะไม่พูดเรื่องนี้อ่ะมันเสียบรรยากาศนะ
แล้วทำไมหนูจะพูดไม่ได้อะ ใช่ว่าพี่ไม่เคยนอกใจ
ก็พี่กำลังปรับปรุงตัว
เหมือนกับวันนั้นเลย เขาเริ่มมีพิรุธอีกแล้ว
ที่รักพอดีพี่มีประชุมด่วนอ่ะเดี๋ยวพี่ไปบริษัทก่อนนะ อุ้ย ก็พี่ต้องไปเปลี่ยนเสื้อก่อนอ่ะเดี๋ยวไม่เรียบร้อย
ครั้งนี้ฉันจะไม่ให้อภัยเขาอีกแล้วมีอะไรในห้องแน่ๆเลย
เยี่ยมเพื่อนนั่นแหละ นี่เหรอโอเคเยี่ยม
เฮ้ย ไอ้บอสไดน่ามา
ฮะ
บอสมึงรออะไรอะไปดิ ไป มาแล้ว
อ่ะพี่ให้ แต่งงานกับพี่นะ
แต่งเลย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 
แต่งเลยแต่งเลย
แต่งเลยแต่งเลยแต่ง
ฉันลังเลเพราะฉันนึกถึงภาพที่เขานอกใจฉันไปอยู่กับผู้หญิงอื่น
สวยไหม
พี่ไม่กลัวเมียพี่จับได้เหรอ
แบบนี้แหละ ตื่นเต้นดี
ทำไมเขายังยิ้มออกมาได้อย่างมีความสุขอีกนะ
แต่งเลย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 
หนูไม่แต่ง
ว่าไงนะ
ก็หนูบอกว่าหนูไม่แต่งไง
ชิบหายเลยตีไปกันก่อนดีกว่าวะ
หนูตั้งใจทำให้พี่อับอายต่อหน้าเพื่อนใช่ไหม ไหนบอกว่าลืมเรื่องอดีตไปแล้วไงทำไมยังยึดติดอยู่กับมันอยู่อ่ะ ไหนบอกว่าให้อภัยพี่รักพี่มากพี่ต้องทำแบบไหนหนูถึงจะพอใจพี่ฮะ
พี่แม่งโคตรน่ารังเกียจเลยแล้วก็โคตรสกปรกด้วย นี่พี่ยังไม่รู้อีกเหรอว่าเพราะอะไรอ่ะ ทุกครั้งที่พี่ทำผิดพี่ก็ขอให้หนูให้อภัย หนูก็ยอมพี่มาตลอดอ่ะสุดท้ายเป็นยังไง พี่ก็ทำผิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆอ่ะ หนูต้องให้อภัยพี่อีกกี่ครั้ง คนที่ผิดอ่ะมันคือพี่แท้ๆอ่ะ ทำไมคนที่เจ็บปวดมันถึงต้องเป็นหนูอ่ะ
ที่รัก
หนูไม่อยากเป็นคนโง่อีกต่อไปแล้ว มันเหนื่อยมากเลยนะพี่บอส ลาก่อนพี่บอส
เดน่าเดน่า โถ่ย